ทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะผมเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังคือก่อนหน้านี้พี่ทำ YouTube จอดไว้แล้วได้เอาของไปแลกที่เรือ มันเป็นเรือนั่นแหละเรือแลกสินค้าที่พี่ไปแลกประจำนั่นแหละแล้วก็ได้เจอนะผมคือมันมีของที่พี่คิดว่ามันว้าวเว้ยใช้ เจ ดับเบิลยู แลกกับเจ้าแอดมอนโตซอรัสนะผมเออไอเราก็คิดว่าแอดมอนโตซอรัสเนี่ยมัน แม่มันเป็นตัวที่ดีมากนะผมเห็นมันก็มีแสง Legendary วิบวับเหมือนกันใช่ไหมแต่ที่ไหนได้นะผมเห็นคอมเมนต์บอกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลยใช่ไหม <laughs> เออมันไม่ค่อยคุ้มเพราะมันเป็นแค่ระดับสองนะผมวิบวับระดับสองมัน คือเราใช้ หนึ่งหมื่น เจ ดับเบิลยู ไปเปิดแพ็คมันจะได้ Legend ระดับสามใช่ไหมแต่แลกไปแล้วครับผมเออมันก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดแพ็คแก้เขินให้แล้วกันนะฮะผมทุกคน หมื่นสองพัน ที่เสียไปก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าเปิดไปแล้ว <laughs> ถือว่าแลกไปแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้ครับผมมาคลิปสั้นๆเปิดเลยแล้วก็คลิปนั้นใช่ไหมเห็นมีคนทวงบอกพี่ไม่ได้เปิด เจ ดับเบิลยู พี่พูดไว้ใช่ไหมในคลิปนั้นจำไม่ได้จริงๆนะผมทุกคนนะพูดไว้ขออภัยด้วยนะผมก็มาเปิดให้คลิปนี้เลยนะผมเห็นคนทวงเรื่องเปิดแพ็ก เจ ดับเบิลยู เยอะนะผมเอาซะหน่อยครับผมวันนี้มาจัดครับผม Legend ระดับสามวิบับวิบับตัวไหนก็มาเถอะแต่ถ้าให้ดีก็เป็น วี เอ โคครับผมไม่ครบสักทีฮะตอนนี้ หนึ่งสอง จัดดิครับผม ฮั่นแน่ไม่เห็นขอบครับผมเฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เฮ้ย เห็นหางวะตัวอะไรวะเอ๊ะมันก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่วะ น่าจะดูรูปก่อนใช่ปลาน่ารักไหม ใช่ป่ะเฮ้ยอยากได้อยู่นะปลาน่ารักเอ้ยไม่ใช่ โอ้ โหไอ้นี่มันปลาหัวเหล็กตัวใหญ่ครับผมใช่ป่ะ เฮ้ยไม่ใช่ปลาหัวเหล็กปลาอะไรอะ แต่ก็ได้นิวครับผมทุกคนโอ้โห สุดยอดครับผมก็เปิดก่อนนอนครับผมคลิปนี้ก็น่าจะลงช่วงดึกๆหน่อยละกันนะผมทุกคนเดี๋ยวก็จะลงให้ก่อนนอนละกันนะผมนั้นวันนี้พี่ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมทุกคนวู้ไปแล้วครับผมเดี๋ยวตัวนี้จะเอามารีวิวให้ดูกันละกันนะครับผม